ทุกเช้าถึงผมฉันจะมีน้ำหนักจัดทรงง่าย <laughs> แต่เพลิดเพลินอยู่ได้ไม่นาน ผมที่เคยมีน้ำหนักก็เริ่มเสียทรง ถึงตอนบ่าย ผมฉันน่ะชี้ฟูเหมือนรังนกเลย
ลองซันซิลใหม่ สูตรผมมีน้ำหนักจะส่งง่ายสิ พร้อมน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 5 ชนิด ช่วยบำรุงและซึมซาบสู่เส้นผม พร้อมเป็นเกราะช่วยปกป้อง
ทีเนี้ยผมฉันก็มีน้ำหนักจัดทรงง่าย จนเพลิดเพลินได้ 25 ชั่วโมง ด้วยซันซิลใหม่ พร้อมน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ 5 ชนิด
แหมวันเนี้ยป้าแรงๆอะเยอะนะ
เพราะเธอแหละผมแห้ง
เธอแหละผมลีบ
ทั้งสามนั่นแหละสัญญาณผมแก่ ใช้ซันซิลสูตรย้อนวัยผม 30 ให้กลับสาว ซันซิลสูตรย้อนวัย
ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เพราะยำยำจัมโบ้รสหมูสับปรับสูตรใหม่ หอมกลิ่นหมูสับ ได้รสหมูสับเข้มขึ้น ยำยำจัมโบ้รสหมูสับปรับสูตรใหม่ เข้มข้นขึ้น
ยำยำ
จัมโบ้
ผมดำ ใครว่าเหมือนกัน ผมดำที่สวยจริง ต้องทั้งเงากว่า นุ่มกว่า ด้วยซันซิลแบล็กชายเท่านั้น เพราะมีพลังไข่มุก nutrient ในเนื้อครีมเข้มข้น ซึมซาบบำรุงผมดำ ให้ทั้งเงา ทั้งนุ่มสวยเป็นธรรมชาติ จนผู้หญิงทั่วเอเชียเลือกใช้เป็นแชมพูสูตรผมดำอันดับหนึ่ง คุณล่ะพิสูจน์หรือยังซันซิลแบล็กชาย
สัมผัสผมนุ่มลื่นแบบเนี้ย เหมือนหยุดหัวใจให้คุณค้นหา Rejoice Rich ด้วย Steam Treatment Essence เติมความชุ่มชื่นให้กับเส้นผม เพราะให้ผมนุ่มลื่นแบบนี้ จับใจคุณตั้งแต่แรกเจอ Rejoice เพื่อผมนุ่มลื่นจับใจ
ฉีกชีวิต fake fake และ freak อีก step กับ Suzuki Step High Class
Suzuki Way of Life.
ถ้าคุณฝันอยากเป็นพิธีกร แค่คุณมีบุคลิกคล่องแคล่วทันสมัย ฝันของคุณเป็นจริงได้
ไปให้สุดประกายฝัน
คนมักคิดว่าจันเสียเงินกับผมเยอะ
สะอาดจัง สงสัยใช้แชมพูขจัดรังแคแง แค่ใช้มือสางเอง ทำทรีทเมนต์อบไอ้น้ำมาละสิ ผมดูนุ่มลื่นจัง ทำ hot oil แน่ๆ
เธอแค่ใช้ Rejoice 3 in 1 ที่มีอานุภาพ 3 คุณค่าบำรุงเพียง 20 บาท Rejoice 3 in 1 เพื่อผมนุ่มลื่นราวกับ
ทำ hair spa มาใช่ไหม
ไม่ แค่ Rejoice ผมสวยทำไมต้องจ่ายแพง
ผมเสียเปราะขาดง่ายเพราะเส้นผมอ่อนแอ เปรียบเสมือนเสาต้นนี้ที่เต็มไปด้วยรูพรุน ขอแนะนำ Dove Conditioner สูตรใหม่ ช่วยเคลือบปิดรูพรุนบนผมเสีย ให้ผมดูสุขภาพดีรู้สึกนุ่มลื่นขึ้น ใหม่ Dove Conditioner
โอ้ผมพริ้วสวยจัง เหมือนเพิ่งไปอบไอน้ำมาเลย
นี่น้องใหม่เหรอ
อ้าวก๊อฟยายเจน
ไม่ธรรมดาอีกต่อไป Rejoice Reviving ใหม่ ด้วยคุณค่าสกัดจากโสมผสมครีมหมักผม ให้ผมนุ่มลื่นและพลิ้วสวยเหมือนเพิ่งอบไอน้ำ
แปลกใจสิ
ผมนุ่มลื่นและพลิ้วไหวไปกับตัวคุณ ใหม่ Rejoice Reviving
ปีเตอร์คิดอะไร
ในนี้เหรอ ไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ยังมีนี่ นี่ แล้วก็นี่อีก ไม่มีเรื่องรังแคต้องคิดสิครับ ขอบคุณ Head and Shoulders ที่ไม่เพียงช่วยขจัดรังแค แต่เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ยังช่วยไม่ให้รังแคกลับมา เต็มที่อย่าคิดเรื่องอะไรล่ะครับ Head and Shoulders ช่วยไม่ให้รังแคกลับมา เมื่อใช้เป็นประจำ
อดไม่ได้ค่ะ ด้วยเลือดนักข่าวเลยอยากรู้ว่าแชมพูขจัดรังแคที่เราใช้ขจัดรังแคได้จริงไหม ก็ยี่ห้อเดียวกับที่ยอมรับโดยสถาบันวิทยาศาสตร์ 5 สถาบันใน 5 ทวีปทั่วโลกและประเทศไทย Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและช่วยไม่ให้รังแคกลับมา ขอพิสูจน์ด้วยตาตัวเองก่อนนะคะ คุณก็เห็นผลได้เหมือนกัน
Head and Shoulders ไม่พอใจยินดีคืนเงิน 2 เท่า วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
หลังสระผมทีไรผมขาดหลุดร่วงทุกทีเลย
ขอแนะนำแบรนด์ทรีทเมนต์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น Pantene Intensive Treatment ด้วยสูตรโปรวิตามิน เพียงนวดเบาๆจากโคนจดปลาย โปรวิตามินจะซึมซาบบำรุงล้ำลึกเพื่อลดผมขาดหลุดร่วง
ตอนนี้รู้สึกเลยว่าผมสุขภาพดีขึ้น
แบรนด์ทรีทเมนต์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น Pantene
ลองมาเยอะนะ แต่ผมก็กลับมาแตกปลายกระจายตลอด
ใหม่ สูตรที่ดีที่สุดของแพนทีนช่วยให้สุขภาพผมดูดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ผ่านมากว่า 3 เดือน ผมแตกปลายดูน้อยลงค่ะ ตอนนี้นัดไว้ผมยาวได้สวยนานแล้วล่ะค่ะ
ใหม่แพนทีน
ทั้งที่ไม่ทราบชื่อแชมพู แต่ผู้หญิง 91%พูดว่าอยากใช้แพนทีนต่อ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ นี่คือการทดสอบแชมพูที่ไม่เผยชื่อแบรนด์โดยสถาบันวิจัยอิสระ
รู้สึกได้เลยค่ะ เพราะว่าจากที่เคยแห้งนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะนุ่ม
เมื่อก่อนนะคะ ผมมาขาดร่วงติดมือเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ล่ะคะแทบไม่มีติดมือเลยค่ะ
จากการทดสอบแชมพูที่ไม่เผยชื่อแบรนด์ 91% อยากใช้แพนทีนต่อ
แต่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะคะ ต้องลองด้วยตัวคุณเองเท่านั้น แพนทีน
รถเมย์ว่าผมพันกันร้ายแรงที่สุดค่ะ เอามือสางไปเนี่ย <laughs> พอได้ยินว่าแพนทีนใหม่เขาดี ไม่เชื่อ แต่หลังลองใช้ 14 วัน ต้องบอกต่อเลยแหละ
แพนทีน Generation ใหม่ สูตรโปรวิตามิน ตรงเข้าบำรุงช่วยให้ผมแห้งเสียกลับนุ่มลื่นขึ้น ไม่พันกันภายใน 14 วัน
เช้ามาเนี่ย ผมลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแพนทีน มหัศจรรย์มากค่ะ
วันนี้ที่คาฟู
ดังเก่งเราสิ่งเกดูชุดเราผ่านได้ เดินไป จดเลยให้ดีอิสกองก็ยิ่งสวย
ประสิทธิภาพของแพนทีนเมื่อต้องเผชิญกับ UV ความเข้มสูง แพนทีน 3 Minute Miracle ครีมนวดสูตรที่ดีที่สุดจากแพนทีน ช่วยปกป้องและฟื้นบำรุงผมเสียจากการถูกความร้อนและแสงแดดทำร้าย
ผมเสียขนาดเนี้ย แค่น้ำมันมะกอกคงไม่พอ ต้องเพิ่มโปรตีนไข่ด้วย ใหม่ซันซิลสูตรน้ำมันมะกอกผสมโปรตีนไข่ ผมเสียขนาดเนี้ย แค่โปรตีนไข่คงไม่พอ ต้องเพิ่มน้ำมันมะกอกด้วย ใหม่ซันซิลสูตรน้ำมันมะกอกผสมโปรตีนไข่
ไม่รู้จริงๆว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ดังต้องมนต์สะกดแห่งความนุ่มสวย
ผมเธอนุ่มมาก
ซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ด้วย Milky Micro Moisturizer ซึมซาบช่วยคืนความชุ่มชื่นให้ผมแห้งเสีย เพื่อผมนุ่มสวยกว่าที่เคยสัมผัส จนผู้ชาย 90 ใน 100 คนต้องหลงไหล แบบเวียซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย
Cute. Be icon. Be cute. Be icon. ใครๆก็ไอคอน
ฮอนด้า
สกูบี้ Hey Scoopy.
ว้าวสกูบี้
Hi Scoopy. Scoopy Scoopy i เพื่อนใหม่จาก Honda หัวฉีด Scoopy i Fun United สนุกมันรู้กัน น้ำชา พี่มีอะไรดีๆมาอวด นี่ไง Honda Wave 110i ใหม่ระบบ AT ขี่ง่ายไม่ต้องเข้าเกียร์
อย่างเนี้ยต้องลอง
ขี่ง่ายขึ้นแต่ประหยัดเหมือนเดิม
ทันสมัยขึ้นยังทนทานเหมือนเดิม โห ง่ายจริงๆด้วย
Honda Wave 110i ใหม่ระบบ AT
ขี่ง่ายเข้าเทรนด์
ไม่ต้องเข้าเกียร์ 2 ทางเลือกจาก Honda Wave 110i
เมื่อฉันเผยสิ่งดีๆในตัว ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ช้อปปิ้ง
ฉันจุดเสน่ห์ในตัวเองได้ทุกที่ ไม่ใช่แค่ในครัว
ฉันมองเห็นสายรุ้ง ไม่ใช่แค่สายฝน
แพนทีนโฉมใหม่ล่าสุด ให้ผมดูสุขภาพดี เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
มีวิธีฟื้นฟูผมแห้งเสียแบบง่ายๆนี่นะ โชคดีที่มีครีมบำรุงผมแพนทีน ช่วยฟื้นฟูผมเสียนาน 3 เดือนให้เงางามหลังสระแค่ 3 ครั้ง ครีมบำรุงผมก็พอแล้ว
เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
ผมคุณจะเป็นยังไงคะ ถ้าต้องมัดไว้อย่างนี้ คงทิ้งรอยมัดไว้ไม่น่าดูเลย แต่คงไม่ใช่กับนุ่นค่ะ เพราะมีแพนทีน Smooth and Silky สูตรโปรวิตามินบำรุงล้ำลึก ให้ผมเรียบสวยเส้นต่อเส้น แม้จะมัดม้วนรัด นุ่นก็ยังมั่นใจทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
เชื่อในตัวคุณ เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ สำหรับไก่เรื่องจริงต้องพิสูจน์ได้ค่ะ อย่างแพนทีน Hair Fall Control ที่ช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงเนื่องจากผมเสียได้ถึง 98% ใน 2 เดือน นี่สิ เรื่องจริง
เชื่อในตัวคุณ แพนทีน